ผู้ชายแบบไหนที่คุณไม่ควรทำความรู้จักตั้งแต่แรก ข้อหนึ่งเป็นเสือผู้หญิงชอบล่าเหยื่ออยู่เสมอ ผู้ชายแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่พูดปากหวาน เอาใจเก่งสารพัด ชอบพูดให้คุณเนี่ยเคลิบเคลิ้มตายใจ จนทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักเขาเร็วมาก หรือที่เราเรียกว่าผู้ชายเจ้าชู้นั่นเองนะคะ ผู้ชายแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเผลอตกลงเป็นแฟนหรือว่าเผลอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ คุณจะต้องเสียทั้งตัว เสียใจ เสียเวลา เสียน้ำตา และเผลอๆนะคะ คุณมีศัตรูเป็นผู้หญิงคนอื่นอีกมากมาย เพราะว่าผู้ชายแบบนี้เขาจะเฟิร์สผู้หญิงไปทั่วนะคะ แล้วเขาอ้างว่าเนี่ยเขาโสด เขาไม่มีแฟนนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยแบบว่าหลีกเลี่ยงผู้ชายแบบนี้ ไม่ทำความรู้จักกับผู้ชายแบบนี้ตั้งแต่แรกจะทำให้คุณเนี่ยสบายกาย สบายใจ สบายหัวใจมากๆเลย ข้อสอง หวังที่จะให้คุณเปย์แต่เพียงฝ่ายเดียว ผู้ชายแบบนี้จะเป็นคนที่เอาเปรียบผู้หญิงมากๆ เวลาที่ไปเที่ยวที่ไหนด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน เขาจะอุ๊ย ฉันลืมกดตังค์ ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มา ลืมกระเป๋าไว้ในรถ เธอจ่ายก่อนนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะจ่ายให้เธอทีหลัง ผู้ชายแบบนี้เอาเปรียบผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้ชายที่เขาเป็นแมนมากเพียงพอ เป็นสุภาพบุรุษมากเพียงพอนะคะ เขาจะไม่ให้ผู้หญิงจ่ายเลย หรือแม้กระทั่งอาจจะตกลงกันว่า เอ้ย เดี๋ยวเราแชร์กันนะ หารกันนะ เดี๋ยว เอ่อ ครั้งหน้าเนี่ยฉันเลี้ยงเธอเอง อะไรแบบนี้จะดีที่สุดนะคะ ดังนั้นถ้าสาวๆเผลอไปทำความรู้จักกับผู้ชายแบบนี้ คุณจะต้องเสียใจ แล้วก็เสียเงิน แล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะ ข้อสามนะคะ หยาบคาย ไม่ให้เกียรติ ผู้ชายแบบนี้จะออกแนวนิสัย ลักษณะนิสัยที่ก้าวร้าวนะคะ ชอบพูดคำหยาบคายนะคะ พูดคำที่ไม่ดีกับคุณ ชอบประจานคุณ ไม่ให้เกียรติคุณ โดยเฉพาะต่อหน้าคนมากมายเนี่ย เขาจะทำให้คนอื่นเห็นว่าเขาข่มคุณได้ โดยการที่พูดคำหยาบคายใส่คุณ ประจานคุณให้คุณเนี่ยอับอายขายขี้หน้า ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ เขาจะพูดด้วยเหตุผล พูดด้วยคำดีๆ พูดด้วยคำสุภาพนะคะ แล้วเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย เขาก็ มาตกลงกันที่บ้าน พูดคุยปัญหากันที่บ้าน โดยที่ไม่ประจานคุณต่อหน้าคนอื่น แล้วก็ต่อหน้าที่สาธารณะนะคะ ผู้ชายแบบนี้นะคะ ถ้าคุณหลีกเลี่ยงได้ ไม่ทำความรู้จักตั้งแต่แรกเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยสบายใจมากๆเลยนะคะ ข้อสี่นะคะ ลามกนะคะ แล้วก็ชอบลวนลาม ผู้ชายนะคะที่ยังรู้จักคุณได้ไม่นานเลย อาจจะเพิ่งรู้จักกันแค่ไม่กี่วันเนี่ย ก็แบบแตะอ่างคุณแล้ว ลวนลามคุณแล้ว แอบจับมือคุณ แอบหอมแก้มคุณ อยากกอดคุณ อยากนู่นอยากนี่นะคะ ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่หวังจะหลอกฟันคุณเท่านั้นเอง หวังที่จะนอนกับคุณเท่านั้นเองนะคะ ถ้าผู้ชายที่เขาเป็นแมน เป็นสุภาพบุรุษมากเพียงพอ เป็นผู้ชายที่จริงใจนะคะ เขาจะไม่ทำแบบนั้นเป็นค่ะ เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะรอจนกว่าว่าคุณสองคนเนี่ยจะตกหลุมรักกัน แล้วก็แบบว่าตกลงกันเป็นแฟน เขาถึงจะขอจับมือคุณ และก็หอมแก้มคุณนะคะ และนี่ก็คือลักษณะของผู้ชายที่สาวๆไม่ควร ทำความรู้จักตั้งแต่แรกนะคะ และถ้าเผลอทำความรู้จักไปแล้วก็ควรที่จะ เบรกความสัมพันธ์ไว้ แล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์นั้นจะดีที่จะดีที่สุดนะคะ ด้วยรักปรารและปรารถนาดีจากครูนุชนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี มีผู้ชายที่จริงใจ แล้วก็มีความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ